ขอบคุณทุกคนเลย ไม่รู้จะพูดอะไรแต่ว่าเอาไว้เก็บไว้พูดคืนนี้ครั้งเดียว
อือฮึ
มันความรู้สึกมันอัดอั้นตันใจไปในทุกๆอย่าง อั้นใจที่คือมันเก็บเก็บความรู้สึกไว้เนาะจริงๆเราก็รู้เรื่องนี้มาตั้งสักพักหนึ่งแล้วแล้วเราก็คือเราซุ่มทำอะไรทุกๆอย่าง
อืม
จนแบบให้รอให้มันถึงโอกาสแล้วก็เวลาของมันนะคะ ก็นี่แหละ วันนี้ก็ถือว่า เอาโฉนดมาให้ทุกคนดูเออบ้านหลังนี้เป็นของเราแล้ว มีใครสนใจจะมาอยู่ด้วยไหมคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกๆแรงผลักดัน ขอบคุณทุกคำติชม ขอบคุณทุกๆปัญหา ขอบคุณอุปสรรคมากมาย ที่ทำให้สู้และเก่งได้ขนาดนี้ ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีวันนี้มันเร็วมาก บ่ได้ตั้งหลัก แต่ว่ากะเฮ็ดซุมื้อด้วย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 ความที่มีสติ ใช้ชีวิตไม่ประมาทนะคะ แล้วก็พยายามทำทุกวันให้มันดีที่สุด แต่ก็มันจะสำเร็จไม่ได้ถ้ามันไม่มีทุกคนนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลของทุกๆคนด้วยเช่นกัน ขอบคุณค่ะ ปีนี้เป็นเป็นปีที่ดีมาก <laughs> วันเกิดเป็นปีที่ดีมาก มันไม่ใช่แค่วันเกิดหรอก เหมือนอย่างที่พี่บอยบอกนั่นแหละว่า ทุกๆวันมันก็แบบมันมันก็พิเศษอยู่แล้ว แต่วันนี้มันก็จะพิเศษหน่อย ก็คือหนูรู้สึกว่ามัน คือมันเป็นบ้านหลังแรกเนาะลำพังเราซื้อเก็บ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 เงินซื้อเนี่ยก็คือถือว่าหนักแล้ว แล้วทีนี้พอมา ถ้ามาบิวอีกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันสิ้นเปลืองเฉยๆเอาไปมาสีหองแบบเนี้ยเนาะเงินเงินเดี๋ยวห้องนอนก็ติดแล้วนะคะใกล้แล้วสิ้นเดือนนี้น่าจะสิ้นเดือนนี้น่าจะเสร็จน่าจะเสร็จทุกอย่าง ห้องนอนก็จะประมาณนี้ มีมีคนบอกว่าถ้าเกิด แม่ผ่องแม่ผ่องบอกว่า แม่ผ่องบอกว่าถ้าเกิดเรามีบ้านเราก็จะคิดถึงบ้าน แอนก็อยากมีความรู้สึกแบบนั้น แต่แอนก็ไม่เคยเคยคิดถึงแต่แบบ เราเคยคิดถึงแต่บ้านยายแล้วก็ เคยคิดถึงแต่ ยายครอบครัวอะไรเงี้ย ก็ไม่เคยมีบ้านไม่เคยมีความรู้สึกแบบนั้น ก็จะก็นี่แหละค่ะจะได้รู้กันว่าถ้ามีบ้านแล้วจะรู้สึกยังไง มีบ้านแล้วจะรู้สึกยังไง กลับไป ซบดิน